อ่ะเชิญครับ
กราบเรียนครูประจำวิชาที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่องหน่อไม้สามารถกำจัดหนอนในปลาร้าได้ครับผม สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ครับ1นายณัฐศักดิ์มหัทธนศิลป์2นายพุษกรเสนาอาจ3นายภัทรพลสุยานาง4นางสาวภาวินีลาภโชค5นางสาวสุนิสาใจมั่น และ6กับผมนายณัฐกรลืมลังครับ ครับบทที่1บทนำนะครับที่มาและความสำคัญของปัญหานะครับ ปลาร้านะครับเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมอีสานนะครับคนอีสานนะครับเมื่อได้ปลาตัวเล็กๆนะครับที่ไม่สามารถนำมารับประทานอาหารได้นะครับเขาก็จะนำมา ปรุงเป็นปลาร้านะครับเพื่อปลาร้าจะได้ไปปรุงเป็นอาหาร ชนิดต่อไปได้นะครับผม วิธีการทำปลาร้านะครับก็คือนำปลาตัวเล็กๆนะครับมาถอดเกล็ดล้างให้สะอาด เอา เครื่องในออกนะครับล้างน้ำให้สะอาดและหมักเกลือสินเธาว์ไว้นะครับประมาณ 1-2 คืนนะครับก็นำมาใส่กับส่วนผสมต่างๆนะครับจนทำให้เป็นปลาร้าประมาณ1ปีก็สามารถรับประทานปลาร้าได้นะครับผม วัตถุประสงค์ของการศึกษานะครับเพื่อศึกษาว่าหน่อไม้นะครับสามารถกำจัดหนอนในปลาร้านะครับสมมุติฐานครับหน่อไม้สามารถกำจัดหนอนในปลาร้าได้นะครับ ขอบเขตการศึกษานะครับสถานที่นะครับบ้านนางสาวภาวินีลาภโชคครับบ้านเลขที่69หมู่ที่10นะครับบ้านหนองโกนะครับตำบลบ้านเป้าอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับ นิยามเชิงปฏิบัติการนะครับหนอน หรือหนอนปลาร้านะครับหมายถึงหนอนที่เกิดจากแมลงวันนะครับวางไข่ในปลาร้านะครับ จนฟักตัวเป็นตัวหนอนนะครับ กำจัดหมายถึงทำให้หนอนตายหรือหมดไปจากปลาร้านั่นเองครับ ตัวแปรต้นนะครับชนิดของหน่อไม้ที่เราใช้ในการทดลองนะครับชนิดของหน่อไม้ก็คือหน่อไม้ไผ่ตรงหน่อไม้ไผ่บ้าน นะครับและหน่อไม้แห้งนะครับซึ่งหน่อไม้แห้งเป็นชนิดของหน่อไม้ไผ่ตรงนะครับ ตัวแปรตามนะครับลักษณะของหนอนในปลาร้านะครับเมื่อใส่ชนิดของหน่อไม้ลงไปในปลาร้านะครับ ตัวแปรควบคุมนะครับขนาดของกล่องพลาสติกที่เราใช้ในการทดลองนะครับ ช่วงเวลาในการทดลอง การสังเกต การทดลองนะครับเราจะทำการสังเกตตั้งแต่8 โมงนะครับ สังเกตทุกๆ2 ชั่วโมงนะครับจนครบเวลานะครับ ปริมาณของหน่อไม้ที่ใช้ ในปริมาณของหน่อไม้ที่ใช้ต่อปลาร้านะครับ ปริมาณของปลาร้านะครับ ปริมาณของตัวหนอน ปริมาณของตัวหน่อไม้ไผ่ตรงหน่อไม้ไผ่บ้านนะครับ
ครับบทที่2นะครับผมทฤษฎีและการวิจัยที่เกี่ยวข้องนะครับ ได้กล่าวว่าครับเราคนอีสานครับเติบโตมากับปลาร้านะครับ รู้จักปลาร้าเป็นอย่างดีครับ เรื่องปลาร้านะครับมีหนอนนั้นเพราะการจัดเก็บไม่ดีนะครับ ไม่มีการปิดฝาที่มิดชิดนะครับ สามารถให้แมลงวันนะครับ จึงสามารถลงไปไข่ได้ง่าย ๆนะครับ ผมมันจึงเกิดเป็นหนอนคนอีสานหลาย ๆ คนครับ เติบโตมากับการกินปลาร้านะครับ ผม ปลาร้าจึงคิดว่าไม่ใช่ของแปลกในภาคอีสานนะครับได้กินปลาร้านะครับที่มีหนอนอย่างอร่อยอร่อยนะครับและไม่รู้สึกรังเกียจหรือขยะแขยงนะครับผม หนอนสกปรกนะครับน่ารังเกียจที่สามารถนำเชื้อโรคมาสู่คนได้นะครับเพราะ แมลงวันนะครับชอบของสกปรกนะครับของเน่าตายมีกลิ่นเหม็นยิ่งชอบนะครับ หนอนที่เกิดขึ้นในปลาร้านะครับเกิดจากหนอนแมลงวันนะครับผมและหนอนแมลงหวี่ครับจะเกิดขึ้นจากการหมักปลาร้านะครับนั้น ทำการถูกต้องตามวิธีหรือไม่นะครับ หากทำไม่ถูกต้องนะครับปลาร้าที่ทำขึ้นนะครับก็อาจจะเกิดหนอนได้นะครับ หนอนที่เกิดขึ้นนั้นนะครับสามารถกำจัดได้โดยใช้หน่อไม้นะครับ ที่ได้มาจากเราหามาตามในพื้นที่และเขตชุมชนนะครับผม ก็สามารถลดค่าใช้จ่ายลงได้แทนที่จะซื้อยากำจัดหนอนนะครับหรือสารเคมีนะครับหรือถ้าซื้อสารเคมีหรือยากำจัดมานะครับก็จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพและมีผล ต่อร่างกายนะครับผมและจะทำให้ปลาร้าเสียรสชาตินะครับจากมีที่มีกลิ่นเป็นปกติก็ จะมีกลิ่นที่ผิดจากปกติไปนะครับผม หนอนในปลาร้านะครับ และในหน่อไม้นะครับมีสารไซยาไนด์ครับในหน่อไม้นะครับมีสารไซยาไนด์บวกกับมีรสขมเฝื่อนนะครับ ด้วยเหตุผลนี้นะครับเราจึงใช้หน่อไม้นะครับกำจัดหนอนในปลาร้าระยะ ไข่ของหนอนแมลงวันนะครับแมลงวันสามารถผสมพันธุ์ได้หลังจากเป็นตัวเต็มวัยได้เพียง 18-30 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ และผสมพันธุ์เพียงครั้งเดียวนะครับหลังจากนั้นก็จะหาแหล่งที่เหมาะสมนะครับ และจะหาแหล่งที่เหมาะสมนะครับในการวางไข่นะครับโดยจะค้นหาแหล่งดังกล่าวนะครับโดยอาศัยกลิ่นเป็นตัวนำทางครับมันจะเริ่มวางไข่นะครับในที่ลับตาและแสงแดดส่องไม่ถึงนะครับและมีความชื้นสูงนะครับโดยวางเป็นกลุ่มๆประมาณ120ฟองนะครับตัวเมียบางตัวสามารถวางไข่ได้มากกว่า10ครั้งใน ชีวิตหนึ่งเลยนะครับดังนั้นแมลงวัน1ตัวนะครับสามารถขยายพันธุ์ได้200ถึง 1,000 ฟองนะครับไข่แมลงวันมีระยะฟักภายใน 6-12 ชั่วโมงนะครับระยะตัวอ่อนหรือหนอนมีรูปร่างเรียวยาวนะครับ ปลายด้านท้องใหญ่นะครับหรือหัวปากเรียวแหลมนะครับและ แข็งตัวอ่อนนะครับจะกิน ของกำลังเน่าเหม็นครับมักชอบกลิ่นแอมโมเนียนะครับหรือกลิ่นของ ยีสต์เป็นพิเศษนะครับตัวอ่อนจะกินอาหารมากจนเข้าใกล้ระยะดักแด้นะครับ จึงจะหยุดกินอาหารนะครับระยะนี้ กินเวลานะครับประมาณ 6-7 วันครับผม
ครับสำหรับสารไซยาไนด์นะครับ เป็นสารพิษที่พบได้ในพืชทั่วไปนะครับ พืชหลากหลายชนิดเลยนะครับ รูปแบบที่เป็น พิษนะครับ คือรูปอิสระนะครับ หรือไฮโดรเจนไซยาไนด์นะครับ ในพืชพบมากมายนะครับ หลายชนิดเช่น มันสำปะหลังครับ ข้าวชนิดต่างๆ เช่น ข้าวเจ้า ข้าวสาลี ข้าวบาเล่ ข้าวโอ๊ต ข้าวไรซ์ข้าวฟ่าง ข้าวโพด ถั่วชนิดต่างๆ อ้อย แอปเปิล เผือก หน่อไม้นะครับ เมล็ดอัลมอนด์ เชอร์รี่ และ พืช และพีชนะครับ พีชขออภัยนะครับ และมะม่วงนะครับ มะละกอ ฝรั่ง มะนาว เป็นต้นนะครับ นี่ก็คือสูตรโครงสร้างนะครับ
วิธีการดำเนินการนะครับ หน่อไม้แห้ง ชนิดหน่อไม้ไผ่ตรง หน่อไม้ไผ่บ้าน หน่อไม้ไผ่ตรง ปลาร้า กระปุกพลาสติกครับ ถุงมือ ผ้าปิดจมูกครับ วิธีการทดลองครับ เตรียมปลาร้า 3 กิโลกรัม เตรียมกระปุกพลาสติก 3 ใบ ใส่ปลาร้าลงไปในกระปุก 1 กิโลกรัม นำหนอนใส่ไปในปลาร้าจำนวน 10 ตัว ต่อปลาร้า 1 กิโลกรัม นำหน่อไม้ทั้ง 3 ชนิด คือหน่อไม้ไผ่ตรง หน่อไม้ไผ่บ้าน หน่อไม้ไผ่แห้ง นำมาหั่น ให้ได้ตามปริมาณที่ต้องการคือ 30 กรัมของหน่อไม้แต่ละชนิด นำหน่อไม้ที่เตรียมไว้ใส่ลงไปในปลาร้า สังเกตจำนวนหนอนที่ตายหรือลดลงทุก 2 ชั่วโมง จนครบเวลา 4 ชั่วโมงครับ
ค่ะสำหรับบทที่ 4 นะคะ ผลการดำเนินงาน ผลการดำเนินการและการอภิปรายข้อมูลค่ะ ค่ะ หน่อไม้ไผ่ตรงนะคะ ผ่านไป 2 ชั่วโมงนะคะ หนอนตาย 10 ตัว และผ่านไปอีก 4 ชั่วโมงนะคะ หนอนตาย 10 ตัวทั้งหมดนะคะ หน่อไม้ไผ่บ้านค่ะ หนอนตาย 6 ตัว เหลืออยู่ 4 ตัวนะคะ ผ่านไป 4 ชั่วโมง หนอนตายทั้งหมดค่ะ หน่อไม้ไผ่แห้งนะคะ ที่ทำมาจากหน่อไม้ไผ่ตรงนะคะ ผ่านไป 2 ชั่วโมง หนอนตาย 5 ตัว เหลืออยู่ 5 ตัวนะคะ ผ่านไปครบ 4 ชั่วโมง หนอนตาย 8 ตัว เหลืออยู่ 2 ตัวค่ะ ผลการดำเนินการนะคะ จากที่เราสังเกตเป็นเวลาทั้งหมด 4 ชั่วโมง เราสังเกต 2 ชั่วโมง และสังเกตอีก 2 ชั่วโมงจนครบ 4 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงแรกพบว่าหน่อไม้ไผ่ตรงหนอนตายทั้งหมด คือ 10 ตัว หน่อไม้ไผ่บ้านหนอนตาย 6 ตัว เหลืออยู่ 4 ตัว หน่อไม้ไผ่แห้งหนอนตาย 5 ตัว เหลืออยู่ 5 ตัว และผ่านไปจนครบ 4 ชั่วโมงนะคะ ปลาร้าที่เราใส่หน่อไม้ไผ่บ้านหนอนตายครบทั้งหมด 10 ตัว หน่อไม้ไผ่แห้งหนอนตาย 8 ตัว เหลืออยู่ 2 ตัว สังเกตได้ว่าหน่อไม้ไผ่ตรงจะสามารถกำจัดหนอนได้ดีกว่าหน่อไม้ไผ่บ้านและหน่อไม้ไผ่แห้ง เพราะว่าในหน่อไม้ไผ่ตรงนะคะ จะมีสารไซยาไนด์มากกว่าหน่อไม้ไผ่แห้ง เพราะหน่อไม้ไผ่แห้งเรานำมาตากแดดอาจจะทำให้สารไซยาไนด์ในหน่อไม้จางหายไปค่ะ 2 การอภิปรายข้อมูลนะคะ จากการทดลองหน่อไม้กำจัดหนอนในปลาร้าโดยที่ใช้ระยะเวลาในการทดลองเป็น 2 ชั่วโมง โดยใช้เวลาที่เท่ากัน และทดลองในเวลาเดียวกัน ผลจากการสังเกต พบว่าหน่อไม้ไผ่ตรงสามารถกำจัดหนอนได้ดีกว่าหน่อไม้ไผ่บ้านและหน่อไม้ไผ่แห้งค่ะ เนื่องจากสารไซยาไนด์ที่อยู่ในหน่อไม้ไผ่ตรงจะมีมากกว่าหน่อไม้ไผ่บ้านและหน่อไม้แห้งค่ะ โดยสารไซยาไนด์ที่มีมากในหน่อไม้ไผ่ตรง จึงสามารถกำจัดหนอนในปลาร้า ได้ทั้งหมด ในขณะที่หน่อไม้ไผ่บ้านกำจัดได้ 6 ตัว และหน่อไม้ไผ่แห้งกำจัดได้ 5 ตัว ซึ่งสอดคล้องกับการทดลองของเนรมิตสุนทุกูล สินทุกูลขออภัยค่ะ ที่ได้ทดลองแล้ว ได้ผลการทดลองว่าหน่อไม้ไผ่ตรงสามารถกำจัดหนอนได้ดีกว่าหน่อไม้ไผ่บ้านและหน่อไม้ไผ่แห้งค่ะ โดยใช้ระยะเวลาในการทดลอง 8 ชั่วโมง โดยสังเกตทุกๆ 2 ชั่วโมงจนครบเวลา 8 ชั่วโมงค่ะ
ค่ะบทที่ 5 นะคะ สรุปการดำเนินการและข้อเสนอแนะ 1. สรุปผลการดำเนินการ หน่อไม้ไผ่ตรงสามารถกำจัดหนอนได้ดีกว่าหน่อไม้ไผ่บ้านและหน่อไม้ไผ่แห้ง เพราะสารไซยาไนด์ที่อยู่ในหน่อไม้ไผ่ตรงมีมากกว่าในหน่อไม้ไผ่บ้านและหน่อไม้ไผ่แห้งตามลำดับค่ะ 2 นะคะ ข้อเสนอแนะ ปลาร้าที่เรานำมาใช้ในการทดลองสามารถนำกลับมารับประทานได้ และระหว่างการทดลองควรสวมหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันกลิ่นของปลาร้าค่ะ
ครับกลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆมีอะไรสอบถามครับ
กลุ่มที่สามค่ะ
เชิญครับ
ในหน่อไม้มีสารอะไรที่ช่วยกำจัดหนอนคะ
มีสารไซยาไนด์ครับผม และมีรสขมเฝื่อนครับซึ่งสามารถกำจัดหนอนได้ครับ
กลุ่มที่สี่ค่ะ
เชิญครับ
นอกจากหน่อไม้แล้วสามารถใช้พืชผักอย่างอื่นมาทำแทนหน่อไม้ได้ไหมคะ แล้ว
ได้ครับซึ่งเราได้กล่าวไปข้างต้นแล้วนะครับว่าสารไซยาไนด์สามารถอยู่ในผักผลไม้ชนิดอื่นๆได้นะครับแต่ที่เราเลือกใช้หน่อไม้นะครับเพราะหน่อไม้มีรสขมเฝื่อนครับเพื่อจะกำจัดหนอนได้ดียิ่งขึ้นครับผม
ไม่สามารถหาได้ ครับและที่ใช้หน่อไม้นะครับคือสามารถหาได้ตามท้องถิ่นของเรานะครับโดยการหาไม่ยากนะครับ
กลุ่มที่สี่ครับ
เชิญครับ
ครับ หน่อไม้จะทำให้รสชาติของปลาร้าเปลี่ยนไปหรือไม่ครับ
ไม่ครับหน่อไม้จะไม่มีผลหรือไม่มีการเปลี่ยนแปลงรสชาติของปลาร้าครับผม
ครับ ว่าใส่แล้วมันสินัวครับ
<laughs>
ก็อยากกิน
เชิญครับ
ประโยชน์ที่ได้รับจากโครงงานนี้คืออะไรคะ
ประโยชน์ที่ได้รับนะครับคือการที่เราได้แก้ปัญหานะครับของปลาร้าที่เกิดหนอนนะครับและเราสามารถนำโครงงานนี้นะครับไปบอกต่อครับ ชาวบ้านได้นะครับว่าหน่อไม้ของเราที่อยู่ในพื้นที่ของเรานะครับสามารถกำจัดหนอนในปลาร้าได้นั่นเองครับ
คำถามต่อไปครับ
กลุ่มที่ 5 ครับ
เชิญครับ
เราใช้หน่อไม้เยอะขนาดไหนที่จะทำให้หนอนตาย
สำหรับการทดลองนี้นะครับเราใช้ปลาร้า1 กิโลกรัมนะครับต่อหน่อไม้30 กรัมนะครับ ถ้าหากเราใช้ในครัวเรือนนะครับปลาร้า1ไหนะครับเราสามารถใช้หน่อไม้50 กรัมได้ครับผม
50 กรัมนี่ประมาณไหนประมาณหลุมนึงใช่ไหม
ใช่ครับผมก็
ใช้หน่อไม้ที่ต้มแล้วหรือว่าใช้หน่อไม้สดเลยครับ
ใช่ครับใช้หน่อไม้สดนะครับผมในการทดลองนะครับแต่เรามีหน่อไม้แห้งนะครับนั่นก็คือตากแดดแล้วนะครับ ที่จะหาง่ายนะครับแต่ประสิทธิภาพไม่ดีเท่าหน่อไม้สดครับ
แล้วหน่อไม้ดองครับใช้ได้ไหม
หน่อไม้ดองก็ใช้ได้ครับแต่สารไซยาไนด์ ก็จะน้อยลงตามลำดับครับก็คือผ่านกรรมวิธีการดองมาแล้วสารไซยาไนด์อาจจะยังไม่เหลืออยู่ครับ
แล้วก็ถ้านำสารถ้านำหน่อไม้ดองนะครับเข้าไปใส่ในปลาร้านะครับที่เราจะนำมากำจัดหนอนนะครับหรือหน่อไม้นำมากำจัดหนอนนะครับจะทำให้มีรสชาติที่เปลี่ยนไปนะครับเพราะถ้าคือเป็นหน่อไม้ดองก็จะมีรสที่เปรี้ยวขึ้นนะครับ
ถามต่อไปครับ มีครับมีครับ ฝากพวกเราไปปรับปรุงสไลด์ไม่มีหน้าใช่ไหม มีหน้าไหมครับ
ใช่ ไม่มีครับผม
ใส่หน้ามาให้เรียบร้อย
ครับผม
แล้วก็ดูหน้าโครงสร้างให้กูหน่อย หน้าโครงสร้างตรงด้านขวามือลูก ตรง H C พวกนี้ ควรจะดึงภาพนี้ให้มันใหญ่แล้วให้ H ไฮโดรเจนเนี่ยมันเท่ากับตัวอักษรปกติโอเคไหมดึงขึ้นมาอีกนิดนึงครับ มีคำถามอีกไหมครับ
ไม่มีครับ
จริงเลย คำถามน้อยเกินไปให้ผ่านไหมเนี่ย
ยังไงถามไหม ยังไงถามไหม
เรื่อง
เชิญครับ
ทำไมถึงเลือกที่จะทำโครงงานนี้คะ
เชิญครับ
เพราะเราเห็นว่าปลาร้านะครับอยู่ในชุมชนของเรานะครับ อยู่กับภาคอีสานของเรานะครับ และปลาร้ามันก็มีปัญหานั่นก็คือปลาร้ามีหนอนนะครับ เราจึงศึกษาโครงงานนี้เพื่อจะกำจัดหนอนในปลาร้าครับ
ครับดีกว่าการใช้สารเคมีนะครับ หรือใช้ยาอย่างอื่นนะครับ มาผสมในปลาร้านะครับจะทำให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพนะครับ และให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพได้นะครับผม
มีไหมครับ เชิญครับ
ช่วงระยะเวลาใดดีที่สุดในการใช้หน่อไม้ในการกำจัดหนอนในปลาร้าครับ
เราจะใช้ระยะเวลาใดก็ได้นะครับ ถ้าหากเราดูว่าปลาร้ามีหนอนนะครับ เราก็สามารถนำปลาร้าใส่ลงในนำหน่อไม้ใส่ลงไปในปลาร้าได้เลยนะครับ
ลงจะนำปลาร้าใส่หน่อไม้หนอน
นำหน่อไม้ใส่ลงในปลาร้าครับ
กลุ่มที่5ครับ
เชิญครับ
มีหนอนชนิดอะไรบ้าง
โอ้ย หนอนปลาร้า
ครับหนอนในปลาร้านะครับ เกิดขึ้นจาก ครับหนอนในปลาร้านะครับ เกิดขึ้นจากหนอนในแมลงวันและแมลงหวี่นะครับผม
โอ้
เรื่องหน่อไม้ตรงและหน่อไม้บ้านกำจัดหนอนปลาร้าได้ต่างกันหรือไม่ครับ
ต่างกันครับเพราะว่าหน่อไม้ไผ่ตรงนะครับ สารไซยาไนด์จะมากกว่าหน่อไม้ไผ่บ้านนะครับ ก็จะกำจัดได้ตามนี้นะครับ
โอเคผ่านครับ
ไปเอารถมา
ไปแซวไปแซวไปแซวเลย